สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมก็มีเรื่องเศร้ามาบอกนะฮะ นั่นคือรหัสกูโดนแฮ็ก แม่งแฮ็กแล้วแม่งเปิดของกูทุกอย่างเลยเนี่ยดูดิ อุตส่าห์เก็บไว้จะเล่นตอนปิดเทอมนะฮะ ดูดิ แม่งเนี่ยมันเปิดใช้แม่งทุกอย่างอะ ซื้อของไปเงินแม่งเหลือแค่1,000เดียว เดี๋ยวตัวละครหน้ากากเนี่ย หน้ากากราชาหัวโลกหน้ากากเนี่ย โอ้โห เวเล่แม่งเปิดพร้อมกันหมดทุกอย่างเลยฮะ ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครฮะ แต่ถ้าเกิด จะมาแฮ็กเนี่ย ถ้าเกิดจะแฮ็กจริงๆก็เปิดทีละนิดก็ได้ แม่งเปิดแม่งทุกอย่างเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นอันไหนดี ผมก็เลยเลือกอันที่ดีที่สุดมาเล่นนะฮะ เก็บไว้เล่นตอนปิดเทอมแม่งเอ้ย เสียดายว่ะ แต่ช่างมันเถอะ ไหนๆแม่งก็ <coughs> เปิดละ ก็ยังนึกเสียดายว่าคนทำก็ทำไปทำไมนะฮะ ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย รหัสกูเจออย่างงี้กูไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะเนี่ย โอ้ ไหนก็ไหนนะ แม่งมาเล่นคิดกันดีกว่า เซ็งมากๆ เดี๋ยว ห้องนี้ก็ได้ เดี๋ยวหาห้องก่อนนะฮะ เราก็กลับมานะฮะ เสียดาย ถ้าเกิดเปิดใช้เนี่ย ผมจะเก็บว่าจะเปิดใช้ที่อย่าง จะค่อยๆใช้อาร์ค ค่อยๆใช้คิดนะฮะ เพราะตัวละครผมก็มี7วัน แล้วมันมีอาร์คกับคิดมันไม่ถึง7วันนะฮะ แต่รวมกันมันก็ถึง ผมก็เลยกะว่าจะค่อยๆใช้
Helmet protection.
โอ้ เอาใหม่ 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 เมื่อกี้มันแหลกๆ อย่างนี้เลย เก่งโพด วันนี้ไม่มีล้มเล่นเลย เซ็งชิบหาย หมดอารมณ์สุนทรีในการเล่น เปิดใช้แม่งทุกอย่าง ผมจะเปิดทีละอย่างเนี่ยแม่งก็ ยิงแม่งไม่โดนเลย
Chain headshot. Chain headshot.
เซ็ง รหัสกูเจอแฮก อย่าให้รู้ว่าเป็นใครนะเว้ย ผมอาจจะจบกับ PB แค่นี้ก็ได้ โอ้
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
แล้วแม่งความจริงมันก็ออกแคนให้ผมด้วยนะฮะ แล้วของผมก็หมดไปหลายอย่างเลย ของทองทั้งหมดอ่ะ ผมซื้อมาตุนไว้1วันอ่ะ มันเปิดใช้ หมดเลย ผมก็รู้สึกเจ็บใจนะฮะ ขอให้ชาติหน้ามึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยสัตว์ ใครแม่งทำอย่างเงี้ย
Headshot.
ทำให้คนอื่นเขาลำบาก
Triple kill.
มึงใช่ไหมคนแฮกรหัสกู มึงใช่ไหม
Headshot.
มึงเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ตลอด เออใช่แล้วผมก็ ยศหนึ่งดอกผมจะแลกฉายาไม่กระดูกไม่ก็แยกแลกผิดไปแลกฉายาชนาย ฮะ โอ้ ยิงทีหัวแตกเลย ต้องรีบๆวอลแคน ผมซื้อมาเพื่อวอลแคนโดยเฉพาะ
Headshot. Triple kill.
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ตลอด ปืนกูยังไม่มีอยู่ แหลกไหม
Headshot. Chain headshot.
โอ้โหแหลกแหลกแหลก คอมดีเกินเออแหลกเลย <coughs> เดินแม่งกระตุกอ่ะ เสร็จแล้วจะว่ากะว่าจะวอลแคนมาให้แม่งให้มากที่สุดเลย เนี่ยไอ้เหี้ยไหนไอ้3ดาวโอ้
Protection.
โอ้ยแหลกโอ้ย โอ้3ดาวมาเลย ไอ้เหี้ยนี่แม่งเปิดกับกูทุกอย่าง โหดไปแล้ว กากเลยมาก
Headshot. Double kill.
แม่งโคตรเก่งเลย
Double kill.
เหี้ย อึดชิบหายกูยังอึดเลย
Helmet protection. Headshot.
Mass kill.
โอ้ยเหี้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะ โอ้รีบร้อนไปหน่อย มันต้องค่อยๆกดย้ำๆเดียว กดแม่งรัวอย่างเงี้ย โอเคนุ้ย โหเหี้ย ค่อยออกมาเนาะ
Double kill. Headshot.
แม่งฆ่าได้ทีแค่นี้
Chain killer. Helmet protection.
โอ้แหลก
Chain headshot.
เอ้าไอ้เหี้ย
Headshot.
อารมณ์เล่นไม่มีเลยเนี่ย
Headshot. Helmet protection. Chain headshot. Triple kill.
เซ็ง โอ้ <coughs> จบตอนนี้จะรอเพื่อนมาวอลแคน
Blue team win.
จบ ลาก่อนนะครับ